คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายองค์ประกอบต่างๆของโปรแกรม B-Farm ในตัวโปรแกรม B-Farm ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกส่วนซ้ายมือของแถบบล็อกคำสั่ง เช่นบล็อกสวิตช์บล็อกเซนเซอร์นะครับบล็อกควบคุมไฟ LED แล้วก็บล็อกต่างๆ ส่วนที่ 2 แถบด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นบล็อกกับโค้ด ถ้าสมมุติว่าเรากด คลิกคำว่าโค้ดนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะขึ้นโค้ดที่เป็นเทคขึ้นมา แล้วก็มี example ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างในการต่อบล็อก เราสามารถที่จะกดเปิดได้เพื่อที่จะดูตัวอย่างในการใช้งานบล็อกต่างๆ ปุ่ม new file ปุ่ม open file ปุ่ม save file ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม verify นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้เพื่อที่จะเมื่อไหร่ที่เราต่อบล็อกเนี่ยแล้วเรากด verify เนี่ยตัวโปรแกรม B-Farm เนี่ยจะทำการเช็คว่าตัวบล็อกที่เราต่อเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็สามารถที่จะอัปโหลดได้ ปุ่มถัดมานะครับก็คือจะเป็นปุ่มอัปโหลด เมื่อไหร่ที่เราลากบล็อกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกดปุ่มอัปโหลดเพื่อที่จะให้ตัวโปรแกรม B-Farm เนี่ยอัปโหลดตัวโปรแกรมเข้าสู่บอร์ด HandySense ได้ครับถัดมาก็จะเป็นปุ่ม Setup Board ปุ่มนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราต่อตัวบอร์ด HandySense เข้ากับคอมให้เรามาเลือก COM Port แล้วก็กดเชื่อมต่อ หลังจากนั้นเราก็กดอัปโหลดได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Serial Monitor หลักการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวโปรแกรม Arduino เอาไว้ดู Serial Monitor นะครับ หลังจากที่เรากดคลิกมาแล้วให้เราเลือกตัว COM Port ของ ตัวบอร์ด HandySense ของเรานะครับ หลังจากนั้นกด Connect ก็จะขึ้นข้อความมาตรงส่วนนี้
ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นพื้นที่วางบล็อกสีขาวๆทั้งหมดนี้นะครับ โดยจะมีบล็อกหลักก็คือ Setup แล้วก็ Loop ส่วนด้านขวาล่างก็จะเป็นเพิ่มหรือว่าลดขนาดพื้นที่วางบล็อก แล้วก็
สามารถที่จะลบบล็อกได้